การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Home School for Four Smart Plus โดยใช้กระบวนการ สาม ซี ของกลุ่มเครือข่ายนครธัญญะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง เมื่อบ้านต้องกลายเป็นโรงเรียน และเมื่อพ่อแม่ต้องกลายเป็นคุณครู จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายนครธัญญะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รุนแรง ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนตามปกติได้ การเรียนในระบบของเด็กๆในปัจจุบันจึงต้องผ่านหน้าจอ โดยพ่อแม่ต้องทำหน้าที่เป็นคุณครูจำเป็น ซึ่งถือเป็นความท้าทาย เพราะพ่อแม่ยังต้องทำงาน และการเรียนรู้ของเด็กก็เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้น โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายนครธัญญะ ประกอบด้วย หก โรงเรียนคือ โรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ โรงเรียนวัดนาบุญ โรงเรียนวัดอัยยิการาม โรงเรียนวัดขุมแก้ว โรงเรียนวัดสาบัว และโรงเรียนชุมชนวัดพิชิตปิตยาราม จึงปรับตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบด้าน และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง กลุ่มเครือข่ายนครธัญญะจึงขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ สาม ซี เพื่อการบริหารจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Home School for Four Smart Plus โดยได้ดำเนินงานบริหารโดยใช้ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ซี หนึ่ง Communication คือการสื่อสารทันสมัย การสื่อสารที่ดีเป็นหัวใจหลักที่สำคัญของการสร้างความเข้าใจกันระหว่างบ้านหลังที่หนึ่งและบ้านหลังที่สอง จึงได้ดำเนินงานโดยการสื่อสารเพื่อการวางแผนภายในองค์กร จัดการประชุม วางแผนเพื่อหาแนวทางร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครู และบุคลากร ผ่านระบบออนไลน์อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียน ประชาสัมพันธ์ในหลากหลายช่องทางเป็นประจำ ทั้งวารสารประชาสัมพันธ์ Facebook Fanpage โรงเรียน ไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียน และคลิปวิดีโอการประชุมออนไลน์ระหว่างผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง C ที่สอง Care คือการใส่ใจร่วมกัน เพราะเด็กจะพัฒนาตัวเองได้ดี ถ้ามีความสุขกับกิจกรรมที่ได้ทำ และได้รับการดูแลเอาใจใส่จากทางบ้านและคุณครูเป็นอย่างดี ครูใส่ใจในการเรียนการสอนและเข้าถึงนักเรียน ผู้ปกครองให้เวลาในการดูแลการบ้าน จะทำให้นักเรียนได้รับความรู้และความอบอุ่นไปพร้อมกัน โดยผู้บริหารสนับสนุนทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศกำกับติดตามการสอนของครูเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ครูทำหน้าที่เป็นโค้ชด้านการสอนให้กับผู้ปกครอง ดูแลเอาใจใส่ สอนนอกเวลาเพิ่มเติม เพื่ออธิบายนักเรียนหรือผู้ปกครองรายบุคคล โดยเฉพาะกลุ่มที่พบปัญหาในการเรียน โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและผู้ปกครอง ร่วมกันดูแลเอาใจใส่นักเรียนขณะอยู่ที่บ้าน ให้กำลังใจเพื่อเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และกำกับติดตามการทำการบ้านของนักเรียนเป็นประจำทุกวัน หลีกเลี่ยงการสื่อสารที่รุนแรงที่อาจจะสร้างความกดดันแก่นักเรียนได้ ส่วนนักเรียนต้องใส่ใจในการเรียน รับผิดชอบการเรียนรู้ของตนเองในแต่ละวัน และ C ที่สาม Creation คือการสร้างสรรค์การเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายและเหมาะสม ใช้เทคนิคการสอนที่สนุกสนานสร้างสรรค์ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน สี่ ออน ภายใต้แนวคิดโรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายนครธัญญะ ได้จัดทำหลักสูตรบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ ยืดหยุ่นเวลา ตารางเรียน เพื่อสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครูออกแบบสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับวัย และความสามารถในการเรียนของนักเรียนให้น่าสนใจ ออกแบบเครื่องมือที่จะใช้วัดคุณภาพนักเรียน และความสำเร็จของการจัดการเรียนการสอนที่บ้าน สอนซ่อมเสริมต่อยอดในสิ่งที่ผู้ปกครองสอนให้แก่นักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจที่คงทน โดยวิธีการติดต่อสื่อสารรายบุคคล แม้สิ่งที่เราต้องเผชิญในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะมีความยากลำบากและอุปสรรค แต่ในวันนี้ที่เราต้องดำเนินชีวิตภายใต้วิถีใหม่ กลุ่มเครือข่ายนครธัญญะจึงคำนึงถึงความพร้อม ความปลอดภัย และความต้องการของนักเรียนเป็นสำคัญ ด้วยเป้าหมายที่ว่าเด็กต้องได้เรียน ผู้ปกครองเชื่อมั่น ครูและนักเรียนต้องปลอดภัย อยู่ที่ไหนต้องได้เรียน เพื่อให้เราสามารถก้าวผ่านสถานการณ์วิกฤตนี้ไปด้วยกัน